สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ skin ปืนที่ถูกลืมกันอีกแล้วกับช่อง Nackseeyou โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น skin M4 Y Pilot ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะผมเป็น skin ที่ลดลั่นแล้วก็ stack อะไรสักอย่างหนึ่งลืมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลย ขอฝากเพจ Red Potion บริการเติมเกมแบบมืออาชีพนะครับผมสามารถเข้าไปเติมกันได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เติมแบบ mail pass หรือว่าเติมแบบ UID ก็สามารถเข้าไปเติมกันได้ปลอดภัยการันตีเพชรไม่ refund นะครับหรือว่าจะเป็นเกมอื่นอย่างเช่น Ragnarok PUBG ROV Free Fire Mobile Legends Valorant และเกมอื่นอีกมากมายสามารถไปเติมมาได้ บริการเติมเกมเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับและยังมีบัตรเติมเกมขายเช่น Garena Shell หรือว่า Razer Gold สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะผมชำระได้ทุกช่องทางธนาคารและ True Money Wallet Red Potion และเติมเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ใต้ description ของ YouTube นะครับอย่าลืม add ไลน์ด้วย สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับรายการ skin ปืนที่ถูกลืมอีกแล้ว วันนี้เนี่ยผมจะมาตามหา skin M4 ที่มันจะเป็นแบบ skin ป่านกแก้วด้วยคือ Y Pilot นะครับผมออกเสียงมาจากกันเนาะเขาดูเมื่อคืนบอกมานะครับผมเดี๋ยวนี้เนี่ยจะลองมาตามหาดูว่าจะเจอหรือเปล่าสำหรับ skin M4 ตัว M4 ผมว่าเราจะไม่หายากเกินมือนะM4 หาค่อนข้างง่ายอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องแบบว่าขึ้นไปข้างบนเรือดำน้ำก่อนเพราะว่ามันมีประตูแบบไม่ใช่ประตูมีประเด็นกันอยู่ข้างบนอยู่ไหนวะ ตรงนี้มีตู้นะตรงนี้มีตู้อ๋อชุบวงกันอยู่แฮ่เดี๋ยวต้องไปดูแล้วครับว่าใครชุบอยู่ มีคนอยู่ใต้เท้าผมนะ
ตรงนี้โต้ตอบได้
เหมือนจะมีคนอยู่ใต้เท้าผมท่านผู้ชม ใต้เท้าจริงด้วยว่ะ แต่ว่าไม่เห็นตัวมันว่ะ โอ้โห เอาละกูเปิดเขาแล้วเปิดไปโดนซะด้วย เอาละไงโอ้แล้วเสียงพระไม่ทำให้แบบผมอย่างโลกเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ ไอ้ตุ่ม นี่เจอคนซองบินหน่อยเป็นยังไงตอนนี้เพื่อนเราลงมือข้างๆนะแต่ว่าผมมาคนเดียวที่ตรงนี้นะครับเฮ้ย แน่เขายังจะเซตหยอกผมอันนั้นไง มี M4 ของพี่ซะด้วยพี่ตามหาอยู่พอดีเลยครับน้องชายอุ้ยเมาหลอดเมาหลอดทุกคนเมาหลอดเมาหลอดเมาหลอดหันเมาไม่ได้ขอโทษที เอาไปหนึ่งหัวแล้วกัน
Double kill.
เพื่อนบอกให้ช่วยด้วยนะครับผมจะเอา M4 ไปก่อนโอเคเฮ้ยมันจะมีเสียงวิ่งมานะครับ ทุกคนได้ยินปะ มีเสียงวิ่งมามาแล้วครับ M4 ของเราบอกเลยว่าตอนนี้รถลั่นนะครับ ข้างบนหรือข้างล่างวะ
เยี่ยมเลย
ข้างบนนี่ว่า อุ้ย รถลั่นแต่ว่า เราเอาแบบ damage ให้มันเสริมหัวโอ้มันลงข้างล่างนะครับลงในรู มันลงในรู ไม่รอดหรอกพี่บอกเลย แต่พี่ตามสุด พี่ตามสุด ตรงนี้แหละ เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยหาย เฮ้ยหายไปได้ยังไง ผมว่ามันเหลี่ยมผมละผมว่ามันอยู่ข้างบน ชิบหายแล้วดีดไม่ขึ้นอีกโอ้โห ท่านผู้ชม มันไปไหนวะ ข้างบนเหรอ ผมว่าข้างบนแน่ๆเลยมีตัว
พบศัตรูแล้ว
อ่ะยิงใหม่ยิงใหม่ยิงใหม่ ฮึบ อ่ะ มันอยู่ไหนนี่ไงโอ้โหอยู่ตรงนั้นนี่เอง
ไปตรงนั้น
เอ้ยตัวนี้มันแอบเนียนมากเลยแสดงว่ามันแอบหลังมาอะไรที่ผมแบบไม่ได้หันหน้าจอไปมองเว้ย
ช่วยด้วย
โอ้แล้วก็ฆ่าเพื่อนเราไปที่เรียบร้อยนะครับผมเก็บเสียงมาก่อนว่าผมชอบเสียง M4 มากเลยแบบทุกคนฟังเสียงมานะนี่ เนี่ยผมชอบเสียงเก็บเสียง M4 มากเลยแต่รู้สึกว่าลั่นโคตรช้าเลยครับเพราะว่าเอาเจ้าหุ้ยเกือบตกเอ้ยเพราะว่า skin ปืนเราเนี่ยมันลดอัตราการยิงหนึ่งนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าบวกอะไรนะจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวไปดูหน้ารูปปกกันแล้วกันนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาซื้อตาล่าก็ซื้อที่เข็มชุบนะครับผมแล้วก็ซื้อเหรียญ1อันเพื่ออัพเป็นนี่ M4 level 3ส่วนลูกซองเนี่ยอัพดีปะแล้วอัพลูกซองเป็นสักเลเวล1ดีกว่านะผมนะโอเค เรียบร้อยตอนนี้ตาล่าสังหารแล้วอ้าวซื้อไม่ติดเอาละไม่เป็นไรซื้อใหม่
Mission accepted.
นี่อยู่ไหนวะเปิดไปที่ดูดิพี่ลากเอานี่อยู่นี่
ไปตรงนั้น
เอาละเราวิ่งเข้ามาใกล้ศัตรูแล้วทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาสอนทริคเล็กๆน้อยๆการแบบดึงห่วงให้มันง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะสอนไปด้วยแล้วก็
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เล่นไปด้วยเลยละกันอันดับแรกเนี่ยเราต้องดูเชิงศัตรูก่อนแล้วก็วางเป้าอย่าให้เป้าแดงนะผู้ชมวันนี้พูดกันเกริ่นก่อนเผื่อเจอนะครับอย่าให้เป้าแดงก็คือวางไงก็ได้ให้เป้าไม่โดนตัวศัตรูแล้วก็เป้าไม่ขึ้นสีแดงให้มันขึ้นสีขาวเอาไว้นะครับ แล้วเราก็จะแบบว่ายิงออกไปแบบว่าแล้วก็ลากเบาๆขึ้นไปตรงที่หน้าอกมานะต้องวางเป้าให้โดนถ้าเป้าดอกไหนมันติดหน้าอกก็คือมันจะติดหัวแน่นอนแต่ถ้าดอกไหนมันติดเอวคือมันจะไม่ขึ้นเลยนะครับเราต้องอย่าให้มันติดเอวทุกคนพยายามอย่าให้ติดเอว มันอยู่ไหนวะ ข้างบนสูงสุดเลยเหรอ เฮ้ย ข้างบนสูงสุดก็ไม่มีนะครับ ตรงไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนวะน่ะยุ่มโอ้ยเฮ้ยเกือบตายข้างล่างเหรอ หรือว่าอ๋อข้างล่างเดินข้างล่างนะครับเดินข้างล่าง ดีที่มันหันมายิงผมเมื่อกี้ อ่ะทุกคนรอดูช็อตนี้แล้วกันนะผมคิดว่าน่าจะตรงนี้แหละ แถวๆนี้แหละหิน ตรงไหนวะ เฮ้ยตรงไหนวะเพื่อน ข้างบนเหรอ อ๋ออยู่ข้างบนนี้นะครับ งงมากเลยไม่รู้มันอยู่ไหนตัวนี้ นี่ไงนี่ต้องวางเป้าอย่างนี้ท่านผู้ชม ตามตั้งนานโอ้เขาไม่มีของนี่มาก็เลยแอบเราสมิธเลยวิฝั่งนู้นมีคน ส่วนระยะไกลก็คือยิงแล้วก็ลากไปเลยครับยิงแล้วก็ลากไปเลยไม่ต้องสนใจทั้งนั้นยิงแล้วก็ลากไม่สนลูกใครนี่ แต่ว่าอย่ายืนแช่บ่อยนะครับเดี๋ยวตุยนะผมเหมือนศัตรูจะแบบว่าด่าแล้วมีคนเกิดมาใหม่ด้วยบุกเลยเสีย หอมเลย หอมมันเลยเพื่อน ผมเลยนะครับช็อตนี้ อุ้ยอะไรอ่ะโอ้โหผิดจังหวะเลยจะขึ้นชาร์จเร็วซะหน่อยผมยิงดาวไปตัวนึงตรงเนี้ย
Skill cooldown อยู่
ชุบกันแล้วมั้งเนี่ย พอชุบกันแล้วนะครับ โอ้ยยังไม่ชุบนี่ไง เขารัดผมหรือเปล่าวะเนี่ยตัวเนี้ย โอ้โห M4 เรายิงอย่างช้า
ตรงนี้โต้ตอบได้
ตอกแตกตอกแตกตอกแตก อุ้ยได้แม็กลาด M4 มาช่วยแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเพื่อนเราตุยไปหนึ่งตัวน่าต้องมาชุบเพื่อนก่อน ให้เพื่อนชุบกันไม่ได้นะดูก่อนสถานการณ์ เฮ้ยมันจะชุบกันไม่ได้หรือเปล่ายิงช่วยเพื่อนได้นี่หว่ากูยังไงดี M4 ของเราเปิด skill จ่ายว่าไปนี้แล้วก็เล็งไปที่หัวเรียบร้อยอัดตัวไปก่อนเล็งหัวแต่โดนตัวไม่เป็นไร มันคือแผน เราวางแผนไว้หมดแล้วครับทุกคนไม่ต้องแปลกใจหรอกพี่วางแผนไว้หมดแล้วว่าให้มันโดนตัว <laughs> เดี๋ยวมาซื้อตาล่าต่อดีกว่านะครับผมมาเลยใครเอ่ย
Mission accepted.
ยูตาอุ้ยเรื่องนี้ชอบเลยจอไม่ผนึกมาร ยูตา อยู่ไหน ยูตา ยูตาอยู่ไหนวะ ข้างบนหรือข้างล่างปะทุกคนคิดว่าข้างบนข้างล่างครับ มันอยู่ข้างบนตรงนี้นี่เอง โอ้ ยูตาเล่นแรงจังเลยโอ้ยอะไรอ่ะโอ้ผมเปิดวินโดว์ขึ้นมาเฉยเลยอย่าเฮ้ยเพื่อนโอ้ย <laughs> เมื่อกี้มือไปกดโดนปุ่มวินโดว์ทุกคนโอ้โหขึ้นมาหน้าจอเฉยเลยเกือบไปแล้ว จริงๆผมก็ทำให้แบบให้ทุกคนแบบว่าได้แบบตื่นเต้นได้ลุ้นบ้างแหละนะ เดี๋ยวเราฆ่าทุกตัวเดี๋ยวมันจะไม่ตื่นเต้นนะครับไอยูตาเนี่ยไม่ตึงว่ะ มันเอายูซี่เล่นเราเลยมันไม่เล่นลูกซองเลยนะ
Mission accepted.
เฮ้ยมันไม่เล่นปืนไอ MP5 ด้วยถ้า MP5 เมื่อกี้กูตายแน่เลย ละครับท่านผู้ชมตอนนี้เพื่อนผมเปิดตาล่าต่อเลยว่ะอันตรายสุดๆนะฮะไม่ต้องวิ่งไปเลยเมื่อกี้เพื่อนเปิดให้เองมันมีชื่อว่าอ่านไม่ออกนะครับผม KG U อัมยาบอะไรสักอย่างหนึ่งนะใครอ่านถูกก็บอกด้วยแล้วกัน อุ้ย มันจะมีคนลงข้างๆผมเลยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงตก เสียงเพื่อนหรือเปล่าวะหรือว่าเสียง airdrop ตกวะ
ของอยู่นี่
เสียง airdrop ก็ได้ ไปนี่ดีกว่าไปนี่ดีกว่ามาเลย อยู่ไหน บนข้างล่างครับบนข้างล่างท่านผู้ชมครับบนข้างล่างข้างบนเหรอ จุกหลอก M4 ชาร์จไปเลยลูกนี้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเขาใช้ skill อะไรทำไมมันถึกจังวะอุ้ยผมโดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิงล้มอีกแล้ว ไม่ได้ เอามันจะวิ่งมาชาร์จผมท่านผู้ชมมันจะวิ่งมาชาร์จผม วิ่งมา เอ็งวิ่งมาเลยไอ้หนมไอ้เสื้อขาวเฮ้ยเรานี่มันดวงแข็งจริงๆเลยว่ะคือจริงๆผมจะแบบว่าสาธิตการใช้เข็มชุบเฉยๆนะครับผมก็เลยแบบดาวให้ทุกคนดูได้บ่อยขึ้นนะแต่ว่าดาวบ่อยจังว่าวันนี้ซียูไม่ใช่หรอกนะครับผมสาธิตเข็มล้มนะครับผมเวลาล้มต้องแทงเข็มจะได้ไม่ตุยเข้าใจไหม อุ้ย เฮ้ยเหมือนตู้ตรงนี้จะยังไม่ได้เปิดเรามีกุญแจพอดี2อันนะฮะเอามาเลยมา ดึงมาเลยอุตส่าห์ปืนสลิงแบบจะหมดแล้วนะเหลือแค่4นัดเองนะปืนสลิงแล้วเนี่ยไหนขอลูกซองครับขอเปลี่ยนเป็นลูกซองเลเวล2อุ้ยกระสุนปืนสลิงเติมเข้ามาเป็น15นัดมีอย่างอื่นไหมซองชาร์จว่ะท่านผู้ชมรอบนี้ผมไม่ได้เอา skill ดูดเลือดมาผมว่าเล่นซองชาร์จก็ได้นะเล่นซองชาร์จดีกว่ามา จัดปุย เพราะว่าซองชาร์จเนี่ยมันไม่สามารถดูดเลือดได้นะครับผมอุ้ยโอ้ยไข่มันยิงเนี่ยโอ้โหใจเย็นคือซองชาร์จมันจะไม่สามารถดูดเลือดได้นะครับผมเสียดายมากเลยถ้าซองชาร์จใช้ skill โจต้าได้นี่คือเป็นโคตรจะดีขึ้นดิขึ้นดิ มีคนอยู่ข้างหลังผมเมื่อกี้
Killing spree.
ชาร์จพี่อย่างนี้ก็ล่วงไปสิครับน้องอุ้ยข้างล่างนู้นมีอีกตัวหนึ่ง ข้างล่างนู้นมีอีกตัวหนึ่ง ตั้งไอวอสวย โอ้โห เอ้าตัวนี้มัน2ตัวไม่ใช่เหรอเมื่อกี้มันยิงผม
พบศัตรูแล้ว
ทำไมมันเหลือตัวเดียวหรือว่ามันโดนหลอยตูดตายตัวน้ำหน้าบางอาจมาหลอยเราเป็นไงล่ะ
Thanks.
ยังยิงได้อยู่ยังยิงได้อยู่ยังยิงได้อยู่เอาว่ะศัตรูกลัวครับศัตรูกลัวอย่างนี้ก็ชาร์จเลยครับผมชาร์จมาดิครับจังหวะนี้ ยังไง M4 ลากหัวคมๆของเรายังไง อุ้ยมาเล่นตะกายทุกคนทุกคนคิดว่าตะกาย M4 ใครจะชนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ให้ตายเถอะ มันตึงเกินตัวนี้มันตึงเกินน่าจะไม่ได้ใช้ตะกาย M4 น่ะอยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ ไอเสื้อขาวมันจู
Killing spree.
เป็นไง killing speed ครับตอนนี้เราได้กี่ kill ทุกคน10 kill ว้าวตอนนี้เหลือคน8คนสุดท้ายนะครับ5คนไม่รวมตี้เรา ดึงเข้าไปข้างบนเลยไปเพื่อนเรานี่ก็แบบซ้อนเราเร็วมากเลยนะคือแบบซ้อนปุ๊บซ้อนปั๊บตลอดเลยนะครับ มีโดรนเปล่าวะไม่มีนะครับต้องซื้อโดรนในการแบบเปิดหาเพราะตอนนี้วงแคบละไม่รู้ศัตรูนั่งอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็ซื้อตาร่าต่อเลยละกัน มัวตาร่าเอาซื้อไม่ได้แล้ว แล้วโดรนนะโดรนซื้อได้ไหม อ๋อโดรนก็ไม่มีขายแล้วตู้เนี้ยเอามีนี่ พื้นที่ไม่เพียงพออ๋อกระเป๋าเต็มอ่ะ โอเคที่ซื้อได้2อันผมรู้สึกคัดจมูกมากเลยท่านผู้ชม เหมือนจะจามช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะต้องขออภัยกันด้วยแล้วกันนะหน้าตาไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยสดชื่นเพราะว่านอนน้อย โอ้โหศัตรูอยู่ฝั่งนู้นเพียบเลยฝั่งขวามือนะครับเมื่อกี้นั่นไงอ๋อแสดงว่าอยู่ใต้เนินมีคนอยู่ใต้เนิน มันใส่กันว่ะมันใส่เดียวกันว่ะท่านผู้ชม ซ้ายก็มีขวาก็มี2ตัวโอ้นี่ ไอ้ชาย ไอ้ชายเองจะเลงพี่อย่างนี้ไม่ได้น้องบายฝันดีครับน้องหวานใจหาหวานใจเหรอ เฮ้ยเหมือนจะมีตัวข้างบนเหรอทำไมเพื่อนยิงตรงนั้นวะ ไหนขึ้นไปดูหน่อยสิ บนนี้ก็ไม่มีคนนะ ผมเพื่อนยิงข้างล่างนะครับ ข้างล่างเพื่อนโดนเพื่อนโดนลุมเพื่อนโดนลุมโดดลงไปดิเฮ้ยมันโดดไม่ลงว่ะ โอเคโดดมาละ เหลือ2คนสุดท้ายตอนนี้ผมคิดว่าคอนเทนเนอร์เขียวมีเมื่อกี้มันเห็นตั้งแต่แรกแล้วก็คือเหมือนจะมีแบบว่าศัตรูแอบเนียนอยู่ตรงนี้แถวนี้1คนนะครับ ไหนวะ อยู่แถวๆนี้แหละผมว่าอยู่แถวๆนี้แหละ สักที่หนึ่งนี่เปล่า ไม่มีนะครับข้างล่าง อ๋อนั่นไงข้างล่างข้างล่าง อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหเต็มกระบาลกูเลยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยอุ้ยเพื่อนมางานเร็วจัดคนนี้งานเร็วจัดเว้ยอุ้ยวงก็มาเพื่อนชิบหายละวงมา อุ้ย อุ้ยเพื่อนงานเร็วว่ะเติมยาก่อนเอาละครับไม่ตรงไม่เติมว่าได้ยาได้มามึงตัวไหนวะ คนไหนมายิงเราท่านผู้ชม อุ้ยตัวข้างหน้าโอ้มันอยู่หลังหินเพื่อนมันอยู่หลังหินเพื่อนหลังหิน อุ้ยอันนี้ใครอ่ะอย่านะอย่าตามเราใครก็ได้ช่วยกูดีโอ้โห เกมนี้ล้มยับเลยอ่ะเอาละครับถึงบทของเพื่อนละเพื่อนแบกทีเพื่อนแบกที เอาหน่อยเพื่อนสวยงามเรียบร้อยนะครับผมก็อยากแต่ว่านะครับผม skin M4 ลายเนี้ยผมบอกได้เลยว่าไม่ควรใช้เป็นอย่างยิ่งเลยครับคือแบบยิงก็ไม่เข้าเลยคือแบบเบาก็เบาลั่นก็โคตรช้า ใครมีความเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ